สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคลิปเร่งด่วนละกันเนาะพี่น้องเนาะเสาร์ไอ้ข่อยไป ออกไปข้างนอกตลอดเลยเนาะพี่น้องตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนาะ มื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะ4มื้อบ่ได้อยู่เฮือนพี่น้องบ่ได้มารีวิวของเลยเพราะว่ายากแฮงเนาะ เสาร์อาทิตย์ก็ไปซื้อของนะพี่น้องวันนี้วันจันทร์ก็ไปซื้อของอีกเป็น Bank Holiday Monday นะพี่น้องแล้วก็ วันอังคารเนาะเฮ็ดคลิปวิดีโอวันอังคารก็คงสิได้ดาวน์โหลดวันพุธพุ่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาแมทธิวไปซื้อปลาอีกล่ะแต่บ่ได้เฮ็ดวิดีโอแล้วก็ไปส่งเจสสิก้าไปงานปาร์ตี้บ้านหมู่จังซี่น้อง อยากแฮงพี่น้องแล้วก็ข่อยก็บ่สำบายแฮงนะพี่น้องบ่สำบายแฮงแบบ กลับมาแต่คาบูเซลหายใจก็บ่ออกพี่น้อง ไอ้คล้ายๆมันเจ็บอยู่ทั้งหลังอะนะพี่น้องบ่ได้เจ็บเส้นเจ็บเอ็นได้เจ็บอยู่ทั้งในๆพุ่น จักแม่นเจ็บปอดหรือเจ็บหยังนะข้างพี่น้อง ก็บ่สำบายอีกจังซี่เนาะข้อยก็โอ้ย อยู่วุ่นวายแฮงนะ เจ็บโรคภัยไข้เจ็บนะเนาะพี่น้องเนาะก็ ไปซื้อของก็คนมาหลายหลายพี่น้องคนมาขายหลายแฮงเป็นตาออนซอน <laughs> เป็นตาออนซอนแบบว่าหลายแฮงเนาะเพราะว่าอันเขาปิด นักเรียนปิดเทอมนะพี่น้องค่ะสมมุติว่าเล็กน้อยปิดเทอมพ่อแม่เขาก็สิพาอัน เอาของมาขายโละของมาขายจังซี่นะแล้วก็เป็น Bank Holiday Monday นะมึงสิเนาะแบบหมายถึงว่าวันหยุดนะพี่น้องวันหยุดไอ้ทั่วของคนทั่วไปนะพี่น้อง วันจันทร์จังซี่นะก็เลยอัน เขาก็เลยว่างหลายมื้อนะพี่น้องเขาก็เลยหยุดหลายมื้อก็มาเบิ่งกันเลยเนาะแต่ข่อยก็บ่ได้ ของหลายปานใดดอกเพราะว่าของที่ข่อยไปซื้อนั้นมันจำกัดนะพี่น้องมันจำกัดเฉพาะนะเป็นของเฉพาะมันก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ อันดับแรกก็อันนี้เลยพี่น้องกล่องกระดูกอูฐนะ อันนี้ก็ไปซื้ออยู่แฮมเวลเนาะข่อยไปอยู่อันสามตลาดพี่น้องไป เมืองยอร์กนำพี่น้องไปเมืองยอร์กก็บ่ได้ของหลายปานใดดอก ไอ้กล่องละ2ปอนด์พี่น้อง กล่องละ2ปอนด์กล่องน้อยกล่องหนึงแล้วก็ ข่อยได้กระเป๋าเงินแรดลี่มาอันหนึงเนาะพี่น้องอันซื้อมา2ปอนด์แล้วไปขายเจสสิก้า3ปอนด์นะพี่น้อง มันงามอะนะมันยังใหม่อยู่ก็เลยให้เจสสิก้าซื้อไว้นะพี่น้อง อัน วันนี้ต่อมาก็เป็นนาฬิกาพี่น้อง เป็นได้นาฬิกามานำยี่ห้ออัน จักราคาเท่าใดล่ะพี่น้องอันพ่อน้องเจสสิก้าซื้อนะ นาฬิกายังใหม่ๆอยู่ก็บ่แพงดอกนะบ่เกิน10 20ปอนด์ประมาณนี้นะพี่น้องบ่เกินดอก บางเทื่อก็ถูกกว่านี้นะ เพราะว่าอันอยู่นำร้านเขาก็เป็นร้อยลางเทื่อเนาะพี่น้องก็หลายสิบหลายจังซี่นะ อันนี้ก็ยี่ห้อหยังบุล่ะนี่ ดีเซลบ่ตัวนี้พี่น้องนาฬิกาดีเซล นาฬิกาดีเซล จักบาทบ่ล่ะตัวนี้ ล่ะ ส่วนมากมันสิ นาฬิกาเขาก็ซื้อมาใส่ พอถ่านมันเบิดเขาก็เก็บไว้ คือข้อยเว้าสู่ฟังหั่นล่ะพี่น้อง แม่นบ่ ยังใหม่ๆ อยู่เนาะ บ่ฮู้ราคาดอกตัวนี้ พ่อน้องเจสสิก้าซื้อนะ อันนี้ก็เป็นเอลวิสพี่น้อง เป็นเงินเนาะ เป็นแนวเข็มกลัด เป็นแนวหนีบกระดาษหรืออีหยังนี่ล่ะพี่น้อง เอลวิส <coughs> อันนี้พ่อน้องเจสสิก้าลาวซื้อมาตลาดนะ ลาวถามข้อยว่าสิเอาไว้บ่ ข้อยว่าบ่เอาไว้ดอก ข้อยว่ามันหลายอะนะ แบบของที่อันลาวซื้อมาน่ะนะพี่น้อง เป็นเทปเนาะ เทปไอ้นี่กะพ่อน้องเจสสิก้าซื้อมาเท่าใดบุนี่ ลาวถามข้อยว่าสิเอาไว้บ่ ข้อยว่าบ่เอาไว้ดอก ข้อยว่าเนาะ ก็สิเป็นไอ้นาฬิกาหลายแหน่จักหน่อยมื้อนี้พี่น้อง มีแต่ของดีๆ มีแต่ของดีๆ เลยพี่น้อง เขาเอามาขายอยู่ตลาดคาบูเซล นี่ยี่ห้อหยังบุนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง จะเป็นยี่ห้ออีหยังนี่นะ บ่เคยฮู้ยินชื่อคือกันนะพี่น้อง ใหม่ๆ อยู่เด้ ใหม่ๆ เลยเนาะพี่น้อง ใหม่ๆ เอี่ยมๆ ของตลาดมือสอง โอ้ย คันแม่นข้อยย้ายไปอยู่เมืองไทย ข้อยก็สิอัน ใจขาดตายพอดี <laughs> ใจขาดตายพอดี บ่ได้ไปตลาดคาบูเซลเนาะ อันนี้เป็นพวกคอมพอตคอมหยังอะนะพี่น้อง ไอ้เข็มทิศนะ คันแม่นบ้านเฮาเอิ้นก็สิเป็นเข็มทิศนะพี่น้อง ข้อยเห็นเขาขายอยู่อันแอนติก 40 ปอนด์ ข้อยเห็นเขาขายอยู่ตลาดนัดประมาณ 20 ปอนด์นี่ล่ะพี่น้อง เป็นเข็มทิศเนาะ มันนี่ก็เป็นลิง นี่ข้อยได้ลิงมาพี่น้อง 50 p แล้วก็เป็นหนู เป็นหนู อันนี้หนูอันทองเหลืองนะพี่น้อง แสงก็หลายมื้อนี้ จนมาเฮ็ด 2 ทุ่มมาได้ นี่ก็เป็นอันกบบ่ นี่เป็นกบพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นปากกาพาร์เกอร์ พาร์เกอร์ แล้วก็เป็นอันอีหยังล่ะนี่ อันนี้ก็เป็นปากกาคือกันพี่น้อง ปากกา ตอนแรกก็สิว่าบ่มารีวิวดอก อันนี้ 10 ปอนด์บ่พี่น้อง เป็นหยกเนาะ อันนี้หยกพี่น้อง นี่เป็นหยกเนาะ หยกบ่ฮะ หยกอยู่พี่น้อง หยกอยู่ หยกอยู่ วันนี้ก็เป็น salt and pepper เนาะ อันนี้เป็นใส่ซอสกับเกลือกับพริกไทยนะพี่น้อง แต่ว่าซื้อเป็นเงินนะ ข้อยก็ซื้อมา 10 ปอนด์ พร้อมทั้งแนวอันนี้เวลาเขาใส่รองเท้าอะนะ ใส่รองเท้าเขาก็ไปเสียบใส่รองเท้าอะนะพี่น้อง เสียบใส่ทางหลัง ทางหลังรองเท้า เวลาเขาซุบใส่รองเท้าลงไปนะ ก็เอิ้นอีหยังเป็นภาษาไทยนะ เอิ้นบ่เป็น กับอันนี้เนาะ 10 ปอนด์ สี่อันนี้ 10 ปอนด์เนาะ อันนี้ก็เป็นอีหยังล่ะนี่ อันนี้จักเป็นหยังบ่นี่พี่น้อง บ่จัก แล้วก็เป็นน้ำหอมขวดละ2ปอนด์ น้ำหอมพี่น้องขวดละ2ปอนด์เนาะ เขาบ่ได้ถามเราเบิดพี่น้องบ่มีเวลาบ่มีเวลาอันจะพักจะผ่อนเลยเนาะอันขวดน้ำหอม2ปอนด์นะพี่น้อง ยังใหม่ๆเต็มๆอยู่ล่ะเนี่ย ขายบ่แพงดอกเพราะมันเป็นน้ำหอมยี่ห้อบ่แพงเนาะอันนี้โกดข่อยซื้อบ่ โกดนี่ข่อยซื้อขวดละปอนด์50เนาะ3ปอนด์ปอนด์หนึ่งก็40นะพี่น้องปอนด์50 40 60บาทขวดละ60บาทพี่น้อง ยี่ห้อโกดเนาะนี่เห็นบ่ อันนี้ก็อยู่ทางล่างมันพี่ ใส่ละ นี่พี่น้องยี่ห้ออยู่ทางล่างโกดเนาะขวดละ60บาท แล้วก็เป็น after shave น้ำหอมไอ้ยี่ห้อก็มีอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเขาก็ขายประมาณ10ปอนด์จังซี้เขาก็เลยบ่ซื้อนะพี่น้อง ลางเทื่อก็ คันบ่อันยี่ห้ออีหลีบ่ค่อยรู้จักข้อยก็บ่ซื้อ ก็น้ำหอมม่วนนี่พ่อหนูเจสสิก้าเลาซื้อมานะพี่น้องปกติข้อยสิบ่ซื้อ อันนี้ก็เป็นพวกเอวงเอวอนเนาะ 2ปอนด์แล้ววะขวดละ2ปอนด์ ยี่ห้ออิหยังบุตัวนี้พี่น้อง นี่ก็2ปอนด์คือกัน อันนี้ก็2ปอนด์เต็มขวดเบิดล่ะพี่น้อง อันนี้ก็2ปอนด์คือกันแอนดรูบ่ อัน number 5กับอันนี้เขาซื้อมาขวดละจักบาทวะ คันว่า2ปอนด์นี่ล่ะประมาณขวดละ2ปอนด์นี่ล่ะพี่น้องเออขวดละ2ปอนด์แม่นอยู่ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาเซโก้บ่ตัวนี้เขาซื้อมา10 13ปอนด์พี่น้อง อันนี้ automatic ได้พี่น้องอันนี้เขาเป็นคนซื้อเนาะ เขาเป็นคนซื้อมาเองตัวนี้ <laughs> ก็จำได้ นี่พี่น้อง10ปอนด์กะ10 400พี่น้อง400เนาะคันแม่นอัน อีหลีมันก็สิประมาณ4,000 4,000 5,000นี่ล่ะนะพี่น้อง ซื้อมา400ก็อันนี้ปอนด์หนึ่งพี่น้องอันนี้40บาท นาฬิกา Citizen ต่อมาก็เป็นกำไลแขนเงินเนาะตัวนี้ เห็นบ่พี่น้องดำปีหลี อันนี้ก็จะเป็นแหวนเงินเห็นบ่พี่น้อง แหวนเงินเนาะตัวนี้ ต่อมาก็สิเป็นเข็มกลัดเนาะเข็มกลัดนี่ก็ซื้อประจำเนาะ ก็สิซื้ออัน ส่วนมากสิขายอันละ2ปอนด์คันจั่งซี้นะพี่น้อง2-3ปอนด์แล้วแต่ ว่าอัน คันแม่นลูกค้าประจำมาเขาก็สิมาเหมา งามบ่งามเขาก็เอาเขาก็สิซื้อเหมาไปเลยเนาะอันละปอนด์จั่งซี้นะพี่น้องเทื่อเราซื้อมา50 p ก็ได้กำไร ครึ่งหนึ่งซี้นะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะก็สิประมาณส่ำนี่ล่ะนอกนั้นก็สิเป็นอันหนังสือ เหล้าขวดน้อยก็มีเด้อพี่น้องเหล้าขวดน้อยเนาะหนังสือซีดีดีวีดี แล้วก็อิหยังล่ะตัวนี้ ก็สิเป็นแนวอันออกกำลังกายนั่นล่ะพี่น้อง จักเขาเอิ้นอิหยังจั่งซี้ จั่งซี้นะพี่น้อง มันก็สิมีของแบบนี้ล่ะ แต่ว่าข้อยก็ลางเทื่อมันก็สิเป็นเหรียญไปจั่งซี้เนาะพี่น้อง เหรียญที่ระลึกไปจั่งซี้นะ เหรียญละหลายอยู่เด้ แล้วก็เป็นเอลวิสบ่ อันนี้เป็นอิหยังบุนี่นะพี่น้อง เอลวิสจั่งซี้นะ หั่นล่ะ โอ้ย ก็ยังว่าเมื่อยหลาย บ่สำบายพี่น้อง คือเว้าสู่ฟังล่ะ บ่สำบาย มื้อนี้ก็ไปตะลอดตะลอนตั้งแต่เช้าพุ้นนะพี่น้อง ไปอันร้าน ไปสกันโตพี่น้อง มื้อนี้ไปสกันโต ไปซื้อขนมนะพี่น้อง ไปซื้อขนมอยู่ร้านจีนนั่นล่ะ ข้อยก็ไปได้ทุเรียนมาแพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งไอ้ 19 ปอนด์ 99 ก็ส่ำ 20 ปอนด์นั่นล่ะเนาะ ก็ได้ทุเรียนมาแพ็คหนึ่ง ก็ได้อันบักเงาะกระป๋องหนึ่งอะนะพี่น้อง ได้ของบ่หลายดอก เพราะว่าอันซื้อมาหว่างข้อยไปกวดก่อนนี่ก็ยังใช้บ่เบิดนะ เบิดประมาณ 50 ปอนด์นี่ล่ะ ซื้อขนมนะ ก็เด็กน้อยก็ซื้อขนมโน่นนี่นั่นคือเก่านะพี่น้อง ก็ไปส่งเจสสิก้าอยู่บ้านหมู่นะ บ้านหมู่อยู่ ไปงานปาร์ตี้พุ้นนะ ไปงานปาร์ตี้อันเลี้ยงอิหยังบุนี่กันนี่นะ ไปงานปาร์ตี้กันอยู่สี่สาว สี่สาวอันอิหยังเขาเอิ้นไอ้เลี้ยงปาร์ตี้อิหยังสักอย่างหนึ่งล่ะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าปาร์ตี้อิหยังเนาะ อันละก็กลับมาก็ไปซื้อปลาพี่น้อง ไปซื้อปลาให้แมทธิวเนาะ ปลารีดฟิชนะพี่น้อง คืออันตอนนี้ก็แมทธิวก็มาจากกินิพิกตายก็มาเลี้ยงปลาพี่น้อง กินิพิกตายก็มาเลี้ยงปลา ก็เลยอันสิมีกิจกรรมอย่างอื่นเฮ็ดน่ะนะพี่น้องเนาะ หั่นล่ะ หั่นล่ะพี่น้องก็คือว่าลูกผีลูกคนอยู่ <laughs> วันสามวันดีสี่วันไข้จั่งซี้เนาะ บ่ค่อยอันสบายปานใดเนาะพี่น้อง เอาล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ พอหายคิดถึงพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ เดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ